มาศึกษาในใน เอ เอส มีเนื้อหาอะไรที่ตรงกับกับที่เราจะใช้สอนบ้าง ไปดึงเอามาสมการหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นเอาแบบ paper copy มาแล้วก็มาวางให้เด็กนักเรียนได้ฝึกทำตามกระบวนการตามขั้นตอนของของ เอส เอ เอส ที่ที่เขียนไว้นะคะให้เด็กได้เรียนรู้ให้รู้จักศัพท์เทคนิคศัพท์ทางคณิตศาสตร์นะคะรู้หา keyword รู้จักผูกให้เป็นสมการแล้วก็เอามาใช้นะคะจะเอามาเป็น paper บ้าง และบางครั้งก็จะมีโอกาสฉายให้นักเรียนได้ดูนะคะให้นักเรียนเห็นในเรื่องของกราฟ กราฟเส้นตรงเป็นยังไงนะคะการเพิ่มค่า x การเพิ่มค่า y การเพิ่มความชันทำให้กราฟอยู่ในลักษณะแบบไหน แบบฝึกหัดหรือเนื้อหาอะไรเป็น paper copy ออกมาแล้วให้เด็กนักเรียนได้ศึกษา โอเค list the question number eight consecutive integer. What is the consecutive integer? If the the first the first integer is x, consecutive is x plus one, and the next integer is x plus two, and the next integer is x plus three. โอเคอ่าใครสามารถช่วยคุณได้หนึ่งคน Consecutive number if x is the smallest สอน อ่าโอเค อ่าไป ได้ไหมนักเรียน ถูกไหมคะ Plus x. What is the keyword? Plus. What is the operation of plus? อ่าเป็น addition. ten plus ten plus x นะคะโอ W minus four. What is the keyword? Minus. Minus mean subtraction. That mean W W minus four, four time of A. What is the keyword? Time multiplication. Four four A. X divided by two. Divided mean division หมายถึงการอะไร การหาร The square of the number y. What is the keyword? เป็น square ยกกำลังสอง The square root of b. This side of square root แล้วก็ b นะ The square root of b. The sum of v and w. What is the keyword of this statement? Plus add this v plus W. The product of Q and P. Keyword การคูณ Q times P. You can อะไรนะคะ Q A นะคะ Look at the skill practice one. Okay, work together. What is the keyword? Add add mean อ้าวการบวกอ้าวดูเติมลงไปเลยนักเรียนท้ายข้อช่วยกันคิด Keyword is different. The difference between the number and twenty นั่นคือ minus ใช่ไหมอ่าโอเค very good. Add five to three times the number. ยืนขึ้นยืนขึ้นต่อ ใช่ไหมนักเรียน อ่า very good. อ่าตัวแรกคือ P เนี่ย consecutive คืออะไรบ้าง The first นะคะ the smallest number is P and P plus three. Write an algebraic expression for each of the following. I give you five minutes for six questions. Number ten, number ten. อ่า Who is number fifteen? Number seven, number seven. E. Question E. Add A B to X two. You can write X plus A B. Divide X Y by statement two. Ah, you can write X square and Y. Divide X minus Y by X Y. The sum of X and Y. X plus Y. The difference between M and N. เอาอะไรลบกับอะไร M minus the product of X and Y. X times Y หรือ X Y อะไรคะ
ตอนนี้เอาให้รอดก่อนไง
Divide the difference between X and Y by their sum. X minus X minus Y หารหาร X plus Y นะคะ X minus Y divided by X plus Y นะ Review solving equation ทำสักสองข้อก่อนสิ อีกห้าข้อให้ไปทำที่บ้านอ่านะคะ using do and undo chart. แซดจะเขียนมาโดยรวมเราก็ต้องมานั่งศึกษาทั้งหมดก่อนว่ามันตรงกับของเราตรงไหนเนื้อหาของม หนึ่งมสองมสามตรงไหนเราก็เอามาตรงนั้น ส่วนตรงไหนเบาไปเราก็ไปเอาตรงอื่นมาเติมนะคะตรงไหนหนักไปไม่เหมาะสำหรับเด็กเราก็ตัดออก เราก็เอามาเอา mix รวมกันกับอันอื่นๆ เพื่อที่จะเอามาใช้ให้เหมาะสมกับเด็กเด็กของเราเด็กเก่งก็สามารถใช้ได้อีกแบบหนึ่ง เด็กอ่อนก็สามารถใช้อีกแบบหนึ่ง ปัญหาก็คือเรื่องเนื้อหาบางทีมันไม่มันไม่ครบในในหลักสูตรนะคะ เราก็ใช้เฉพาะที่มันตรงตรงกับหลักสูตรของไทย ก็อยากให้เพิ่มเนื้อหานะคะ แล้วก็รายละเอียดให้เป็นขั้นตอนให้นักเรียนเห็นถึงความแตกต่างหรือเห็นเป็น step by step อยากให้เนื้อหาตรงกับหลักสูตรของประเทศไทยนะคะเราต้องเพิ่มเนื้อหาให้ตรงกับหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็ขั้นตอนจากง่ายไปหายากระบุว่าอันนี้คือเลเวลเท่าไหร่นะคะอยู่ในเกรดไหนก็อยากจะให้มีแผนการสอนหรือ lesson plan นะคะสำหรับครูว่าในในเรื่องเนื้อหาตรงเนี้ยนะคะจะสอนยังไงบ้างถึงจะจะมีเทคนิคแนะนำสำหรับครูผู้สอนนะคะ